<laughs> แซวแซวแซวน่ารักที่สุดเลยนะครับ พูดถึงความพิเศษดีกว่าอ้าวเราวันนี้เรามาพูดถึงเสน่ห์ความเป็นไทย
ครับ
นะครับ อยากขออนุญาตถามดีกว่า แน่นอนเราเป็นคนไทย เรามีความรักประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
พูดถึงประเทศไทย เมืองไทย สิ่งแรกที่เราคิดขึ้นมาหรือนึกถึงอะไร ตอบได้เลยฮะ
กางเกงช้าง
อ๋อ ทันทีเลย
ข้าวเหนียวมะม่วง
จริงนะ
อ่า
ผัดไทย พะแนง มวยไทย ช้างครับผม
นี่
การท่องเที่ยว
ครับ
ทะเล
อ่า
ภูเขา เออ พูดบ้างสิ
นั่นไง
ไม่ก็นึกว่าถามฟอสคนเดียว
บุ๊กคือแบบไม่ยอมส่งจังหวะมาให้สักทีหนึ่งใช่ไหม
อ่ะ
บุ๊กแล้วครับนึกถึงอะไรบ้างครับ
ถ้าบุ๊กใช่ไหมครับ บุ๊กนึกถึง ความน่ารักแล้วกันครับ เออ เอา
มีแต่พี่นะครับ แล้วก็แฟนแฟนๆนะครับผม
อ่า
อย่าชวนกันมาเที่ยวกันนะครับผมไปเที่ยวกับพวกเราเยอะนะครับ เที่ยวกับพวกเรานี่นอกจากจะแบบว่าได้มาเจอพวกเราแล้วเนี่ยยังส่งเสริมความเป็นไทยหลาย ๆ อย่างนะครับผมเพราะว่าอาหารที่ในท็อปเนี่ยก็มันเป็นเหมือนแบบซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านเรานะครับผมก็ชวนกันมาเยอะ ๆ นะครับ
นี่ออนกันแบบนี้ต้องไปแล้วนะฮะ ถ้าอยากไปต้องไปช็อปที่ไหน ที่ไหน
ท็อป
love นะ
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไรมันเริ่มที่ใคร ยังไงเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเธอเข้ามา หรือว่าเป็นฉันเองที่เข้าไป อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญใช่ไหมบังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ
ลูกของคน เป็นไงบ้าง
ครับผม
กับงานในวันนี้
ก็อย่างแรกเลยก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ทางผู้ใหญ่ที่ท็อปให้โอกาสนะให้พวกเราได้มาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ในการมาเป็นเหมือนแบบว่าเชิญชวนทุกคนมาใช้ของไทยกันเยอะๆครับผมใช่เพราะว่าการที่ทุกคนเนี่ยมาซื้อของที่ท็อปเนี่ยก็เหมือนเป็นการซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับผมเพราะว่าซื้อไปเนี่ยซื้อไปฝากคนนู้นคนนี้หรือว่ามีเพื่อนต่างชาติอย่างเงี้ยเราก็เหมือนส่งเสริมความเป็นไทยด้วยเลยครับใช่แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาแบบว่าเชิญชวนทุกคนนะครับให้ไปเที่ยวแบบว่าทั่วเมือง
ช่วย
unseen ของบ้านเราเพราะว่าเอาจริง บ้านเราก็หลายภาคเหมือนกันครับที่แบบมีที่เที่ยวธรรมชาติเยอะที่แบบว่าฝรั่งหรือว่าคนต่างชาติอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นกระบอกเสียงด้วยครับดีใจมาก
อยากเรามีโอกาสไปแฟนที่ต่างประเทศบ่อยๆเห็นพลังซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยบ้างไหม
ครับ โอ้เอาจริงๆ แต่ละอย่างนะที่คนไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับผมซึ่ง จริงๆคำว่าซอฟต์พาวเวอร์สำหรับบุ๊กอะมันคือการที่ทำให้ใครคนหนึ่งที่เขาสามารถรู้จักเราได้ง่ายขึ้นบุ๊กรู้สึกว่าแค่นั้นมันก็สำหรับบุ๊กมันคือซอฟต์พาวเวอร์แล้วอะไรเงี้ยเออใช่ซึ่งเวลาบุ๊กไปแฟน
อืม
meet หรืออะไรเงี้ยเออแล้วแบบว่าเออเขารู้จักคนไทยมากขึ้นอะไรเงี้ยบุ๊กก็รู้สึกว่าเออรู้สึกดีที่ เออ รู้สึกดีที่แบบเอยวันหนึ่งแบบ เราถูกเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่ใช่
ว่า แต่ว่าไอ้อย่างงานเนี้ยท็อปเขารวบรวมผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์หรืออะไรเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์หลายๆอย่างมาไว้ที่เดียวกันให้เราได้ช้อปปิ้งกันได้อะไร
อืม
ความรู้สึกของเราเป็นไงครับความสะดวกสบายในการซื้อหาสินค้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อืมง่ายเลยครับรู้สึกง่ายเลยชอบความสะดวกสบาย
อ่า
ก็มาที่นี่ก็จบแล้วครับเลยก็เดินเข้าไปก็มีทุกอย่างเลยเอาจริงเมื่อกี้ก็
อ่า อืม
ก่อนที่จะเริ่มงานผมก็มีแอบไปช้อปปิ้งแล้วเหมือนกันแต่ว่าฝากพี่มิวไปซื้อให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า เอาโบเป็นไง
ตัวคะ
อะไรนะครับ
บ้าง
ถามว่าอะไรนะครับ
กับการแหล่งเขาก็รวบรวมสินค้าเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับสินค้าไทยที่มียอดนิยมต่างชาตินิยมมาไว้ที่เดียวกันเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่เราจับซื้อได้ง่ายๆอะไรเงี้ย
อืม โหเอาจริงๆก็เอาจริงมันทำให้ง่ายขึ้นนะครับสมมติการที่เราอยากสนับสนุนสินค้าไทยหรือว่าอาหารไทยอย่างเงี้ยเออจริงๆเรามาที่ท็อปเลยเราก็ได้ทุกอย่างกลับไปเลยอย่างเงี้ยเออซึ่งจริงๆเราอิ่มท้องด้วยแล้วเราก็ได้ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยเออซึ่งมันบุ๊กว่ามันดีมากๆเลยครับ
อืม อ่ะฝากแคมเปญนี้หน่อยสำหรับท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต
เรามีแคมเปญ
ก็อยากฝากนะครับผมก็อยากฝากทุกคนนะครับมาช็อปกับที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะๆนะครับผมก็ช่วยสนับสนุนคนไทยนะครับผมรวม ทั้งสินค้าไทยอาหารไทยแล้วก็ช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวของไทยด้วยนะครับ
แล้วมีอันนี้ด้วยกิจกรรมกับเราที่จะได้มีไปร่วมไปกินด้วย
อ่า
กินข้าวไปดินเนอร์ใช่
กัน
ยังไงครับ
แคมเปญ
กิจกรรมของแคมเปญกิจกรรมกับเรา
กิจกรรมแคมเปญ
ครับกิจกรรมยังไงฮะ
ยังไงครับ
<laughs> กิจกรรมนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมีไปร่วมทริปกัน
อ่า
อ่า
ก็คือไปร่วมดินเนอร์กับ ผู้โชคดี20 คนใช่ครับ
อ่า
อ่า
20 คนใช่ก็คือกิจกรรมก็คือเหมือนเราช็อปที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่แล้วก็รอลุ้นว่าเออจะได้เป็นผู้โชคดีหรือเปล่า
ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต
ใบเสร็จหนึ่ง500 บาทนะครับผมก็
ใช่ประมาณนั้น ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
ใช่
ใช่จ้ะไปดินเนอร์ด้วยกันอะไรอย่างงี้
ไปเที่ยวกัน
ใช่ก็มาร่วมสนุกกันนะครับผมทุกใบเสร็จ500บาทก็มากันได้เยอะนะครับผม20ที่อาจจะเป็นพี่ๆนะครับก็มากันเยอะๆนะครับยินดีครับยินดีอยากเจอทุกคนครับ
กิจกรรมนี้มันจะพิเศษยังไงคะ
มันจะพิเศษยังไงครับบุ๊ก
เอา <laughs> โยนตลอดเลย
เอออยู่
อ่ะก็จริงๆมันพิเศษตรงที่เออเราได้ไปเหมือนไปกินข้าวด้วยกันแหละครับมันก็เหมือนเป็น
อืม
feel ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราอีกอย่างเราก็ได้ไป เที่ยวในที่ที่แบบเออเป็น unseen ด้วยซึ่งตอนนี้บุ๊กก็ยังไม่รู้ว่าคือที่ไหนนะเออใช่ครับ
อืม อืม
อะไรจ๊ะ
มีคนเอากระดาษทิชชู่มาแอบไปให้
อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อได้ครับได้ครับใช่ประมาณนั้นครับ
อ่ะโอเคนะไปต่อนะ
ครับ
งั้นเอามาถึงงานของเราสองคนซะหน่อย
อ่า
จ้ะ
และ
LOL ครับประกาศเรียบร้อยแล้วยังไง
ครับผม ใช่ครับ
ปีนี้เป็นไงคะมันเหมือนเป็นประเพณีทุกปีที่ต้องมีมากิจกับคอนเสิร์ตนี้
เออ
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเหมือนเดิมปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยอะไรเงี้ย
ไอ้ตื่นเต้น อ่า
ยิ่งใหญ่อะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
ตอน ใช่ปีนี้จัดที่ Impact ด้วยใช่ปีที่แล้วจัดที่สยามใช่ไหมครับ
อืม อืม
เอ้ยไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจเออจำ
สยามพารากอน
นั่นแหละ
ไม่ได้ละ
อืม
เออใช่
ตื่นเต้นครับ
ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่ขึ้นครับตอนนี้ก็อยู่ใน process แบบการเลือกเพลงแล้วก็เหมือน
อ่า
คือเราอะเลือกเพลงกันก่อนแล้วเราก็ไปให้พี่ๆทีมงานคัดว่าเออเพลงนี้มันจะเข้ากับ mood นี้ไหมมันจะเข้ากับ part นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคิดท่าเต้นกันใช่แล้วก็เดี๋ยวก็ถึงช่วงเวลาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
อย่างคู่ของเรานี่ยังต้องเตรียมพร้อมมากขนาดไหนว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็เห็นกันมาแล้วว่าฟอสบุ๊คเป็นงี้อะไรอย่างเงี้ยพอปีนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าไหม
โอ้โฮสำหรับผมก็ผมอาจจะต้องซ้อมเยอะกว่าคนอื่นเหมือนเรื่องเดิมครับเรื่องเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เราก็ต้องทุ่มเทอะแหละครับใช่เพราะว่าเราก็กลัวทำได้ไม่ดีเพราะว่าเราอาจจะไม่ถนัดในตรงนั้นเราก็อาจจะต้องพยายามมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่า
อา อา อา
เรื่องอื่นก็ซ้อมเหมือนเดิมครับใช่แต่จะเน้นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่ากังวลเหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็ยังตื่นเต้นยังตื่นเวทีเหมือนเดิมครับ
อืม อา อะฮะจริงเหรอเนี่ยเป็นจริงเหรอ
ใช่ครับใช่ๆมันยังเป็นสิ่งที่ดีครับใช่
เออ
เพราะดีใจไงครับแฟนๆมาหาอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็พอเจอแฟนๆแล้วก็เดี๋ยวตื่นเต้นมันก็จะดีขึ้นครับใช่แต่ว่าไอ้จุดที่แบบว่ากำลังจะขึ้นเวทีอย่างเงี้ยผมก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับนี่ยังก่อนลงมานี่ผมยังตื่นเต้นอยู่เลย
อืม อา
ใช่
ทำไมถึง
เข้าไป
ไม่ทำไมเรายังมีความตื่นเต้นอยู่ในเมื่อเราทำงานแบบมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออยังตื่นเต้น เยอะแล้วนะงานเราขึ้นเวทีเยอะมากแล้วเหมือนกันนะ
เยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เจอแฟนคลับก็ไม่ชินสักทีเงี้ย
อา
เขาก็ยังมี energy ใหม่ๆมาให้เสมออะไรเงี้ยครับใช่ก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมใช่ครับ
อืม อย่างบุ๊คเป็นไงบ้างครับ
เออบุ๊กก็ตื่นเต้นเหมือนกันแหละเอาจริงๆทุกเวทีนะบุ๊กที่ไปขึ้นหมายแม้กระทั่งแบบอย่างแบบไปแฟนมง fan meet อย่างเงี้ย
อา
คือถามว่าเราไปกันหลายที่ไหมเออมันก็เอาจริงๆก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีอะด้วย
หลายรอบแล้ว
อืม
ความที่แบบเออเราอาจจะไปด้วยความตั้งใจเกินไปสำหรับตัวบุ๊กนะบุ๊กอาจจะตั้งใจเกินไปมันทำให้เกิดความตื่นเต้นอะไรเงี้ยเออครั้งนี้บุ๊กก็คงแบบ
อืม
เหมือนพยายามทำให้สมองมัน cool down ช้าลงอะไรเงี้ยเออเพื่อลดความตื่นเต้น
อืม
อา
จริงๆก็นั่นแหละครับเรื่องความตื่นเต้นนี่แหละที่แบบเออยังแบบต้องฝึกอยู่ใช่
งั้นแสดงว่าคู่เราตอนนี้ก็เลือก line up เพลงเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่เสร็จเลยครับ
เราไปนะยังไม่
ยังไม่เสร็จเลยครับ
ยังไม่เสร็จเลยยัง
เสร็จเลย
ใช่
ตกลงกันไม่ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวต้องรอพี่ๆเขาเกาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตกลงกันไม่ได้หมายความว่าคู่เรายังตกลงไม่ได้ว่าจะเอาเพลงไหนดี
เราสองคนเนี่ยตกลงกันไม่ได้
ตกลงกันเองไม่ได้
<laughs> ตกลงกันเองไม่ได้
เออยังไงครับติดตรงไหนติดตรงไหน
แต่ละคนก็แบบมีเพลงที่อยากร้องคนละแบบอะไรเงี้ยซึ่ง
เออ
เออ
เพลงมันก็มีจำกัดไงเราก็กำลังคิดอยู่ว่าเออ่โชว์เรามันควรจะเป็นแบบประมาณไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าคู่เราก็
ใช เพลงช้าเพลงเร็วอะไรอย่างเงี้ยเออ
character ค่อนข้างชัดอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เออ
อืม
เลือกๆกันอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ใช่แล้วมันต้องไปดู mood ของ part รวมตรงนั้นด้วยอะครับใช่ซึ่งบอก
ใช่ครับก็ยังมีเวลาใช่ครับ
ใช่ใช่
แต่
คือ
แล้วตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ก็เนี่ยแหละครับ
ตอนนี้เลือกเพลงเลือกเพลงใช่ครับ
เลือกเพลงอยู่ครับใช่ แต่ว่าก็ยังไม่ยังซ้อมนี่ยังไม่มีครับใช่เพราะว่ามันยังอีกไกลอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวพอ
อืม
process ทุกอย่างเรียบร้อยที่ชงที่โชว์เดี๋ยวเราเริ่มซ้อมเลยครับใช่
มีโชว์มีคิดอะไรบ้างไหมว่าโชว์ part ของเราจะต้องออกมาเป็นธีมนี้ธีมนี้คิดธีมออกบ้างยัง
ธีมก็นั่นแหละครับเหมือนใน trailer เลยประมาณนั้นเลย
อา
ใช่คู่เราแบบชัดอยู่
โจรสลัด
โจร
แล้ว
ไปนั่งยกดัมเบลกัน
สลัด อา
หรือว่ากระโดดข้ามโต๊ะดี
อ่ะ
อาเราต้องถอดเสื้อเป็นโจรสลัด
โอ้โฮถอดเสื้อเลยเหรอครับเออ
เออ ก็เราขิงชุดหุ่นเราขิงคนอื่นได้คู่อื่นได้
เฮ้ยแต่ฟอนรู้เปล่าว่าแฟนคลับเขาแซวคุณใน
เออ
X อะว่าโดดทำไมตรงนั้นอะ
ครับผม
เออ
ก็ผมไปตอบแล้วไงโดดเพื่อให้แฟนคลับเข้ามาถามเนี่ยแหละ ไม่งั้นไม่โดดก็แฟนคลับก็ไม่
<laughs>
ไม่แต่วันที่ถ่ายอะ
ถามนะ
เออ
วันที่ถ่ายมันก็เกิดคำถามขึ้นกับบุ๊กกับฟอนเหมือนกันนะว่า
เออ
ฟอนก็ถามป่ะที่บอกว่าพี่จะให้ผมโดดทำไมมันเดินแค่นี้ก็ได้แล้วอะไรป่ะ
เออ
ใช่ไหม
อืม
มันไม่เท่
มันไม่เท่ต้องโชว์กล้ามไง
อืมมัน มันธรรมดาไงฮะ
อ่า
เราก็แบบว่าพิเศษใส่ไข่ครับใช่ก็เลยกระโดดเลย
อ่า ของฟอสจะธรรมดาไม่ได้
ไม่ทำธรรมดาก็ได้ครับบางที
<laughs>
<laughs> แต่พิเศษได้ก็ดีครับก็โอเคเลยหมดแหละก็สนุกดีถ้าไม่กระโดดนี่ไม่มีใครมาถามนะจริงไหม
เออ อืม อืม
เออ
อ่ะ
พูดถึงอ่ะงานพิธีกรเมื่อวาน
ครับผม
โอ้โห
พิธีกร
อ่ะหูแล้วหูแล้ว
ครั้งแรก
บอกเอาจริงตื่นเต้นมาก
อืม
คือแบบเอาจริงอย่างที่บุ๊กโพสไปใน X แหละเอาจริงๆคือสำหรับบุ๊กนะคือบุ๊กอะส่วนตัวแล้วอะบุ๊กเป็นคนพูดไม่เก่ง
อืม
จะแบบว่า จะให้มานั่งพูดคนเดียวเนี่ยอย่างมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยบุ๊กก็ตื่นเต้นนะจริงๆแล้วไม่ว่าจะแบบกี่ครั้งกี่ครั้งอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามพัฒนาตัวเองนะแบบพยายามลองพูดในกระจกอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปเป็นพิธีกรไลฟ์สดอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับบุ๊กแบบมันเหมือนกำแพงที่สูงมากๆอ่ะแล้วแบบ
อืม อืม
ไม่คิดว่าแบบวันหนึ่งเราจะแบบได้ข้ามมันไปอะไรเงี้ยหรือว่า ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดเนี้ยซึ่ง
อืม
ก็แบบอยากขอบคุณพี่ๆแบบทีมงานที่เขาแบบ ดึงตัวไปเลยแบบบุ๊กลองฝึกดูแล้วเขาก็คอย cheer up ตลอดแล้วแบบแฟนคลับอะไรเงี้ยก็คอย
อืม
แบบมา cheer up ตลอดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากครับแล้วก็อยากขอบคุณพี่เตพี่เอิร์ธด้วยคือพี่เตพี่เอิร์ธบุ๊กโทรไปตั้งแต่รู้ว่าเป็นพิธีแบบได้ไปเป็นพิธีกรรายการ Live House ใช่ปะ
อืม
แบบพี่เตพี่เอิร์ธแบบบุ๊กจะไม่ได้ไปเป็นนะบุ๊กทำยังไงดีบุ๊กควรเตรียมตัวยังไงอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็ให้คำแนะนำมาแล้วหลังจบไลฟ์พี่ๆเขาก็โทรมาบอกว่า
อืม
บุ๊กทำดีแล้วนะเก่งมากนะสำหรับครั้งแรกอะไรเงี้ยเราก็คือบุ๊กก็เป็นคนแบบติดแบบ กังวลอะไรเงี้ยกลัวทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่พี่เตพูดมาคำนึงบอกว่าลดความกดดันจากคนลดความคาดหวังจากคนอื่นไปอะไรเงี้ยซึ่งเป็นคำที่ดีมากแล้วบุ๊กแบบ จริงบางทีบุ๊กอาจจะเหมือนเราคาดหวังว่าเขาจะคาดหวังกับเราอ่ะ
อืม
feel นั้นน่ะ ซึ่งมันทำให้เราแบบกดดันไปหมดอะไรเงี้ย
ความยากของเรามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่สคริปต์หรือการที่จะต้อง improvise ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆมันอยู่ที่ตัวบุ๊กนี่แหละ
เออ
คือด้วยความที่บุ๊กอะเป็นคนที่แบบอย่างที่ทุกคนรู้อะคือบุ๊กเป็นคนพูดไม่ได้เก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบเป็นคนเงียบๆมาตั้งแต่เด็กหรือว่า ถ้าสมมุติจะให้พูดแบบเจ้ยแจ้วอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นคนที่แบบเราสนิทด้วยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยพอแบบมาเป็นรายการแล้วต้องพูดคนเดียวอย่างเงี้ย
อืม
แล้วบุ๊กต้องคุยกับใครวะอะไรเงี้ยซึ่งมันยากสำหรับเราอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ผ่านมันไปได้ก็รู้สึกดีครับรู้สึกแบบ
พอผ่านไปได้แล้วพอทำผ่านมาแล้วความรู้สึกเราเป็นไงโล่งเลยข้ามกำแพงแล้ว
เฮ้ยแต่เอาจริงบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กเหมือนได้ passion ใหม่ในชีวิตนะแบบว่าอย่างน้อยเราก็ เหมือนแบบ เรารู้สึกเราอยากเก่งขึ้นอ่ะ
อืม
คือแบบ เหมือนพอเราข้ามกำแพงมาแล้วปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนี้นี่หว่า
อืม
มันก็ไม่ได้แย่นี่หว่าเฮ้ยมันก็แบบมันก็โอเคนะมันโล่งดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็รู้สึกว่าอยากทำให้ตัวเองแบบพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ มีครั้งที่สองไหมฮะติดใจไหมฮะหรืออยากลองอีก
ติดใจครับติดใจแต่ไม่รู้พี่เขาจะพาไปออกอีกหรือเปล่านะ
เออ
<laughs> ไปทำรายการเขา ก่อยหรือเปล่าไม่รู้
เออ
ไม่ก้อยไม่กล้องเนาะ
<laughs> ไม่ก่อยใช่ไหมไม่ก่อย
อ่ะคนข้างๆให้กำลังใจยังไง
ฮะ
คนข้างๆให้กำลังใจยังไง
ได้ข่าวว่าคุณเป็นป่าดันเหรอ
เออ
ฟอสให้กำลังใจยังไงใช่ไหมครับ
แอบไปเป็นป่าดันเหรอไปแอบบอก
เออใช่
ฟอสบอกแค่นี้เลยสไตล์ฟอส
เออ
มึงทำได้เพื่อน
เออ
เออ
แค่นี้เลย
เออ
แค่นี้เลย
เชื่อ
ไม่เพราะว่ามันบอกว่ากูจะทำได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนี่ถึงขนาดมาบอกว่าแบบหารค่าตัวไหมครึ่งหนึ่งมึงมาช่วยกูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกไปตรงๆว่าบางครั้งอ่ะถ้ามึงไม่กระโจนไปมึงก็ไม่รู้หรอก
อืม
เออ
อืม
นกถ้ามันไม่ตกจากหน้าผามันก็ต้องหัดบิน
อืม
ถูกป่ะฮะ
อืม
ไม่งั้นมันก็จะเป็นกำแพงไปเรื่อยๆผมว่าบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้
จริง
อืม
มันเป็นจุดที่แบบว่าความกลัวมันครอบงำเราอยู่อะไรเงี้ยพอมันผ่านไปได้แล้วมันก็ชิลแล้วครับ
ใช่ อืม อืม
ใช่ซึ่งผมว่าบุ๊กก็ทำได้ดีครับผมก็ดูอยู่วันนั้นใช่
ทำไมเราเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเพื่อนขนาดนี้ทุกครั้งที่หลายครั้งที่สัมภาษณ์เธอเลยจะบอกว่าบุ๊กทำได้แต่บุ๊กไม่มีความมั่นใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นคนทำได้แต่มันแค่ไม่มั่นใจเฉยๆใช่
อืม อืม
ก็มันทำได้อยู่แล้วครับถ้าทำจริง
ทำไมเราเห็นอะไรเราคิดว่าเพื่อนเราคนนี้ทำได้แน่นอนแต่แบบว่าเอ้ยเราต้อง
ๆก็ บุ๊กเป็นคนถ้าสมมติว่าหลังกล้องเนี่ยมันเป็นคนพูดเก่งใช่มันเป็นคนคุยเก่งคุยสนุกแล้วก็มันเป็นคนคุยที่แบบว่าเวลาจะคุยเรื่องอะไรก็ตามอ่ะมันจะต้องแบบเดี๋ยวขอเกริ่นก่อน
อ่า
ขอเล่าก่อนขอขยายก่อนซึ่งเอาจริงอ่ะมันก็เป็น skill หนึ่งที่พิธีกรมันต้องทำสิ่งนั้นอยู่แล้วผมรู้สึกว่าแค่เหมือนแบบว่าจากการที่เราคุยกันหลังกล้องก็แค่เปลี่ยนมาคุยหน้ากล้องเอง
อ่า
กล้องก็คือเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยผมก็คิดซะว่าบุ๊กทำได้อยู่แล้วครับไม่ได้ยากอะไรใช่แต่ว่าโอเคทำได้ขนาดนี้ครั้งแรกก็เก่งแล้วอาจจะแบบว่ามีบางตอนที่อาจจะรู้สึกว่าenergy
ค่ะ
drop ไปบ้างหรือว่าแบบอาจจะแบบติดๆขัดๆไปบ้างแต่ว่าครั้งแรกรายการสด run เองนู่นนั่นนี่ก็ถือว่าเก่งมากนะ
เดี๋ยวรอบต่อไปฟอสเลย
อ่าฟอนเลย
เดี๋ยวพี่เขาเล็งมาแล้ว
ได้ ใช่
คือเราก็พร้อมอยู่แล้วสำหรับฟอนเออ
ผมรู้ตัวอยู่แล้ว ใช่สปอนเซอร์เข้าผมก็มาได้เลย ก็จ้างได้นะ
อ่า เอาไปครับ
อ่ะ
ครับ
ขอถามเรื่องไวรัลน้ำมันตับปลาหน่อยค่ะที่เราขี้
ครับผม
อืม
ลืมอ่ะยังไง
ขี้ลืมลืมทุกทริป
อ๋อ
เป็นไวรัลหนักมากในเอ็ก
พูดจริงนะ
อืม
ตอนนี้กินอยู่
อืม
กินทุกเช้า
เออ
ใช่ตื่นมากินไม่รู้กี่โมงก็กินหมดนั่นแหละเออใช่ก็
อืม
รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะ
อืม
อืม
มั้ง <laughs> อาจจะ
เราซื้อให้เขาบ้างไหมคะน้ำมันตับปลา
ไม่
เราแบ่งกันกินไหม
ไม่มีเลยครับเพราะ
เฮ้ยแต่ว่าวัน
เราก็ลืมเหมือนกัน
บางทีผมก็ยังลืมบ้างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
คือวันนั้นนะที่บุ๊กเหมือนบุ๊กจำไม่ได้แล้วบุ๊กโพสต์เรื่องอะไรไปนะครับ
ไม่ บุ๊ก retweet ของช่องพี่ของพี่ เรื่องที่บอกว่าน้ำมันตับปลา
เอาเหรอเออแต่วันนั้นนะแฟนคลับซื้อมาให้เยอะมากเลยนะ
อืม
อ่าเป็นไง
เออนับรวมกันแล้วน่าจะ12กระปุกบุ๊กน่าจะกินได้ประมาณอีก4 ปี
อื
ถ้างั้นตอนนี้ต้องพอก่อนเนาะ
ม
อาจจะแบ่งให้คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เออแฟนคลับเขาไปแซวหนักมาก
แต่กินจริงกินจริงครับกินจริงใช่ก็
แล้วตอนมันช่วยเรามากขึ้นไหมเวลาออกงานอะไรอย่างเงี้ยมีหลงมีลืมอะไรบ้างไหมคะ
เอาจริงก็ยังไม่รู้นะว่ามันช่วยหรือเปล่าแต่ว่าเออเราก็กินเพื่อความสบายใจตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าจะช่วยนะเออก็รู้สึกว่าจำอะไรได้มากขึ้นมั้งนะ
อืม
อีกอย่างที่พี่แนะนำคือแปะก๊วย
แปะกล้วยต้องเข้า
จริงเหรอ
แปะกล้วยต้องเข้าแล้วตอนเนี้ย
แปลกกล้วยอะครับ
เออแปะก๊วยต้องเข้าแล้ววินาทีนี้
ไอพี่บอกอย่างนี้เดี๋ยวแฟนคลับซื้อมาให้เต็มเลยนะ
เธอก็ได้กินน้ำมันตับปลาพวกแปะก๊วยไง
<laughs> อ่าได้ได้ครับได้ได้
ไอ้อย่างปีนี้เราจะมีผลงานคู่กันอีกไหมอะเรางาน
ยังไม่ทราบเลยครับ
อืม
เอาจริงๆมีโปรเจกต์ลับอีกไหมเนี่ย
ข้างหน้า
ยังไม่ทราบอ่ะก่อน
มีพิรุธเหมือนกันเนาะ
มีครับผม
เออ
เออ
มีซีรีส์คู่
เอ
อ่า
อ
เออดิฟซิ่งมังกรทองปี4ผมเล่นเป็นพระเอกบุ๊กเล่นเป็นโจร
ประกาศเลยเหรอ โอ้
อันนี้ถามพี่ถายัง
QC เรียบร้อยครับ
ใช่ เดี๋ยวบุ๊กเล่นเป็นโจร
อันนี้ไม่น่าใช่ละ
บุ๊กหน้าทรงโจรอยู่แล้วไง
เออ
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวสักพักบุ๊กต้องไปไว้หนวด
เออ
อ่า
อ่า
ใช่แต่ว่าตอนนี้
ส่วนผมนี่ skinhead เลย
อ่า
อืม
อ่า
จะได้ดูดุหน่อย
ใช่
พอพูดไม่ได้ก็เวฉีกไปเลยฉีกไปเลย
กระโดดไปเลย
กระโดดกระโดดออกไปเลย
แต่จะมีมันจะมีบ้างไหมฮะสำห
ไอ้นะครับ
รับงานคู่ของปีนี้สำหรับละครงานละครซีรีส์แฟนคอนยัง
แฟนๆก็ยังรอกันอยู่
อืมใช่เพราะแฟนๆก็ถามเข้ามาเยอะเลยครับ
รออยู่ตลอดเวลา
อืม
ใช่ก็รอดู part 2ครับใช่แต่รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ครับมีเซอร์ไพรส์
เร็วๆนี้
ใช่ครับใกล้แล้วเดือนหน้าอีกปะ
เดือนนี้
เดือนนี้มีนา
เดือนหน้า
เดือนหน้า
งานแฟนไม่ต่างประเทศยังมีเหลืออีกมั้งไหม
มีครับมี
นี่ไงเดี๋ยวจะไปไทเปกัน
ใช่ครับใช่แก๊งโอลิเฟน
ไปโอริเฟน
อืมออลิเฟน
ใช่
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่อื่นๆอีกแต่ว่ารอ official
อืม
อันเนี้ยบอกเองไม่ได้อะบอกเอง
ก็กลายเป็น spoil
ออนไลน์มาเลยทันทีอะไรเงี้ยเอออยากบอกเหมือนกันครับใช่เรื่อง
เออเข้าใจ
ที่ที่เราต้องไปต่ออะไรเงี้ยครับก็อยากบอกจริงๆแต่ว่ามีครับมีแต่ว่ารอเซอร์ไพรส์แล้วกันบางที่คุณก็ไม่คิดว่าผมจะได้ไปเหมือนกันนะผมพูดแค่นี้
อืม
รอ official รอ official
แล้วก็มีรายการตอนนี้เรา Fully Booked
ใช่ใช่ครับ
อ่า EP 3
EP 2 นะ
Fully Book
EP
แล้ว
Fully Book
2 EP 2
อ่ะกำลังจะ3ใช่กำลังจะ3
EP 2เป็นยังไงบ้างครับคะ
จริงๆนะเอาจริงๆ EP 1กับ EP 2อ่ะนี่นั่งคุยกัน6คนนะจริงๆตอนที่ไปถ่ายเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
EP 1กับ EP 2อ่ะมันต้องออกมาแบบ feel ประมาณว่าเป็นแค่น้ำจิ้มอ่ะ
อืม
แต่บอกเลยว่า EP 3เป็นสนุกแน่นอน
อืม
เป็นเหมือนแบบเหมือนเราแบบเราไปลงครัวจริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราไป
อืม
ทำหลายๆอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ครับก็รอดูดีกว่ายังไม่อยาก
อืม
spoil มากเออแต่สนุกแน่นอนแล้ว EP ต่อไปอ่ะเพิ่งเห็นว่าพี่กันเสียน้ำตาด้วย เออนี่เอาจริงตอนถ่ายอ่ะไม่รู้นะก็ว่าพี่เขาแบบ เออเข้าไปโอโอพี่กันอะไรกันคือนี่ก็แบบ นั่งคุยกับพี่เอิร์ธเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยเออไม่รู้ว่าพี่กันแบบเออเสียน้ำตาอะไรเงี้ยเออแต่ว่าทุกคนจริงจังจริงๆใช่แล้วก็แบบทุกคนตั้งใจมากๆคือตอนไปถ่ายอ่ะจริงๆมันเป็นเหมือนรายการสดเลยนะครับเออแต่ว่าพอตัดมันเหลือแบบ30นาทีใช่ป่ะเออมันอาจจะแบบเออไม่ได้ดูแบบสดอะไรเงี้ยแต่จริงๆตอนถ่ายคือแบบเราเซตทุกอย่างเองตื่น6
อืม เขาตั้งใจเขาตั้งใจ อืม
โมงเช้าไปนั่งเตรียมร้านแล้วก็แบบ
อืม
นั่งซาวข้าวอยู่เงี้ยเออใช่มันทุกอย่างทำเองหมดเลยใช่ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผม Fully Booked ก็ทุกวันจันทร์
งาน
ทุกวันจันทร์ทาง YouTube GMMTV Official ครับ
เก่งไหมล่ะบอกแล้วพูดเก่ง
เก่งเก่งเห็นไหมเก่ง
เก่งมากเห็นไหมเก่งเนี่ยเก่ง
เห็นไหม
ความจำก็ดีด้วย
ไม่อันนี้เตรียมสคริปต์มาไง
ถ้างั้นเราฝากผลงานเลยก็ได้ครับอ่ะ
ครับผมก็ผลงานนะครับของพวกเราก็มีบทบาทใหม่นะครับเป็น
ผลงาน
School Ranger นะครับผมแล้วก็
อ่า
Fully Book ครับผมแล้วก็ LOL นะครับผมแล้วก็บุ๊กมีซีรีส์นะครับผม
แคที่แกงครับผมก็รับบทเป็นพี่โชนนะครับก็ใกล้จะ on air แล้ววันที่31มีนานี้นะครับใครเป็นหม่ามีน้องซีกับน้องคลีนนะจ๊ะแล้วก็ นักแสดงอีกมากมายเลยใช่แบบเกี่ยวกับเต้นๆอะไรเงี้ยก็ติดตามน้องๆได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคร
ครับครับ
เสิร์ตกันนะ
ับขอบคุณครับ
เออ เป็น dolly ตัวเอง หมุนหมุนเลย